นะ
นี่ก็ใช้ ตัวนี้นะ
นี่นะครับเรามาหาหอยขาไก่กันครับ พบแล้วครับพบแล้วครับตอนนี้ ไหนครับคุณก็ไป
มันใหญ่มากครับใหญ่ไม่อยากเชื่อเลยครับ
หอยขาไก่ครับเอาไม่ขึ้นเลยครับป่านนี้
ตัวใหญ่ครับไม่ใช่
เมื่อเดี๋ยวเราก็มาหลงมาทิ้งแล้ว ระวังมาหลงออกมาจากซอกหินนั่นนะครับ
โอ้ตัวใหญ่มากครับไม่ใช่หินครับนี่ไม่ใช่หิน โอ้โหใหญ่มากครับ
ให้ช่วยไหมครับให้ช่วยไหมครับ
เดี๋ยวครับผมขอสักทีเลยครับ อ๋อมาช่วยแล้ว
ขึ้นไหมครับขึ้นไหมครับ
ตรงนี้ครับตรงนี้ตรงนี้
โอ้โหปากมันใหญ่มากครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาขึ้นไหมเอาไม้ขึ้นดู
อ๋อผมเอาเองครับผมเอาเองครับ
เอาขึ้นไม้ดู
เฮ้ยเฮ้ย
สองมือครับสองมือสองมือ ต้องใช้คีมฮัดนะครับ ขึ้นไหมครับ
ไม่ขึ้นครับ
อ่านแดงเลยนะครับ ตัวเดียวตัวนูดศูนย์นะครับ
มาเยอะก็ตรงนี้ครับ
เดี๋ยวเร็วเร็ว ถือกล้องเลยครับ ฉันเองฉันเองนี่นี่ถือตรง อ่านั่นนี่ อย่าให้พัดนะครับ พัดแล้วกูร้องไห้ทีที่ชาติเลยครับ นี่ครับวิธีดึงมันต้องดึงอย่างนี้ครับ
เยอะครับ
อยู่ไหนแล้วอ่ะ
หาดีๆสิครับ
นี่ครับนี่ครับ
นะครับวิธีการดึงนะครับมันดึงไม่ออกครับมันหนักใหญ่แรงครับมันอยู่ลึกมากครับ โอ้ตอนนี้ ดึงโอ้เห็นไหมครับ
นี่ครับนี่ครับ
เห็นไหมครับนี่ครับเห็นไหม
นี่ครับนี่ครับนี่มีตัวแบบนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวครับมามามาตั้งนี้แล้ว
น่าเผื่อ เห็นครับผมเจอครับนี่ไม่ใช่ใครเจอแล้ว
ตั้งนี้ครับตั้งนี้ตั้งนี้
ตรงนี้ไม่รู้ตรงนี้เดินมาครับไม่รู้เจอหรือเปล่าครับ
ถ่ายครับถ่ายถ่ายซูมไปใกล้ๆเลย เอาไว้แค่ให้เกือบถึงน้ำไปเลยครับอย่าให้พัดนะครับ
นี่ครับนี่ครับ
นี่ครับตัวตัวนี้ครับตัวนี้ตัวนี้ครับ ปากมันสวยงามอารามตานะครับ
แต่มันมี
กระดัง
มันยังมีอีกตัวหนึ่งเป็นเป็นเขาเรียกอะไรวะหอยตาชัยครับหอยตาชัยมันเป็นแบบนี้เหมือนกัน
ดอนนะครับ ดอนมันครับดอนนะครับเอาไม่ขึ้นนะครับ
มันต้อง <laughs> เอาไม่ขึ้นครับตอนนี้มันใหญ่มากนะเนี่ย ของเธอใหญ่มาก
ดอนนะครับ
เราดูยูทูบไป
ต้องก๊อกออกกันก่อนนะ ดูครับ
ตัวดักอาตุ้ยก่อนนะครับตอนถึงก็ยกได้
เอ้ยมันไม่ออกครับมันไม่ออกครับต้องเขี่ยครับ
ตอนนี้ใหญ่สุดแล้ว
ดูตรงอื่นด้วยครับเผื่อเผื่อยัง มันอยู่ในดงหินนะครับ ระวังมาหลงอย่างเดียว
มาลงกับ
ไม่ขึ้นครับ ออกครับ
เจอครับนี่ครับ
แปลกไปเลยนะครับ
ใหญ่เท่าๆกันแล้วใหญ่ไม่ใหญ่เท่าๆกันเลยครับ
ฮ่าครับตายหรือเปล่าครับตอนนี้โอ้ไม่ตายครับไม่ตาย
มามาวัดกันดูกันครับ
เดี๋ยวไปด้วย
ผมใหญ่กว่าครับ